นี่จ้าอาหารกลางวันของหนูเมลจัง
ว้าว น่ากินมากๆเลย
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อจำปีนะคะ เป็นแม่ครัวของโรงเรียนอนุบาล Fairy Doll ค่ะ วันนี้พี่จำปีก็จะมาทำอาหารกลางวันให้กับเด็กๆนะ เมนูที่พี่จะทำวันนี้ก็คือ สปาเกตตี้คาโบนาร่า สลัดผัก แล้วก็ผลไม้ งั้นเดี๋ยวเรารีบไปทำกันเลยดีกว่า ใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวจะไม่ทัน ก่อนอื่นพี่ก็จะมาต้มเส้นสปาเกตตี้ก่อนนะ พี่ก็จะใส่สปาเกตตี้สีเหลืองลงไป แล้วก็คนๆๆเลย เส้นสปาเกตตี้สีเหลืองสุกแล้วล่ะ ต่อไปพี่ก็จะมาต้มเส้นสปาเกตตี้ผักนะ ว้าว ก็จะกลายเป็นเส้นสีเขียวหน้าตาน่าทานแบบนี้เลย ต่อไปก็มาทำตัวซอสกันเลยจ้า เราก็จะใส่เนยลงไป แล้วก็รอให้เนยละลาย จากนั้นก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Skip to my loo, my darling.
ตามด้วยแฮม แล้วก็ผัดผัดผัดจนกว่าแฮมจะสุก
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
แล้วก็เติมนมสดลงไปจ้า
Ooh, skip to my loo, my darling.
เติมเกลือ แล้วก็พริกไทย ตามด้วยพาเมซานชีส พี่ก็จะใส่ลงไปเยอะๆเลย
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo.
ชีสละลาย แล้ว
Skip to my loo, my darling.
ค นๆๆให้เข้ากันเลย
Wow!
แล้วก็โรยใบพาสลีย์ลงไปด้วย
Wagon painted blue, little red wagon painted blue, little red wagon painted blue.
นี่ เสร็จแล้ว
Skip to my loo, my darling.
เอาละค่ะ ตอนนี้พี่จำปีก็ได้จัดเตรียมอาหารกลางวันให้เด็กๆเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
เมื่อไหร่จะถึงคิวมิมี่จังเนี่ย หิวจังเลย หิวจังเลย สวัสดีค่ะพี่จำปี วันนี้ทำอาหารกลางวันเมนูอะไรให้พวกเราหรอคะกลิ่นหอมมากๆเลย
อ๋อ วันนี้มีเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่า สลัดผัก แล้วก็ผลไม้นะจ้าหนูเมลจัง
ว้าว ฟังดูน่ากินจังเลยนะคะ หิวแล้วหิวแล้ว
จ้า รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะรีบตักอาหารให้เลย
ได้เลยค่ะพี่จำปี
ก่อนอื่นก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไป แล้วก็มาตักซอสเพื่อราดไปบนเส้นนะจ๊ะ ต่อไปก็สลัด แล้วก็ผลไม้นะจ๊ะ ได้แล้วจ้า นี่จ้าอาหารกลางวันของหนูเมลจัง
ว้าว น่ากินมากๆเลย
เสร็จแล้วจ้า
ว้าว อาหารกลางวันที่โรงเรียนอนุบาลของเรา น่ากิน แถมยังมีประโยชน์อีกด้วย
ใช่ใช่ใช่กินแล้วนะคะ
กินแล้วนะครับ